มีกฎหมายบ่แล้วบอกไอ้พวกไปว่าไปตามเก่าที่ว่า จะขอร้องขอเตือนว่า หน่วยงานใด มันอันตราย
ล่ามโซ่ว่าติ
ครับล่ามโซ่ล่ามเตือนมีกฎหมายบ่ผมมาถาม กำนันก็บอกมาปรึกษาจะมีทางอื่นนะ ถ้าไปสมัครแล้วก็ไปบำบัดมันก็บ่เซาอยู่แล้วหมอฮั่นมันก็ยังบ่ไหวอยู่ บัดสามมื้อมันแบกปวดเตือนได้ไหม
เดี๋ยวๆ คำว่าล่ามโซ่หมายความว่า ไปล่ามโซ่ลูกชายบ่
ครับผม
โอ้มันก็บ่ได้แหล้ว
นั่นแหละ
อ๋อ
มาให้มาถาม มีกฎหมายตัวใดมั้งวะ
อ๋อมันก็บ่ได้บ่ได้
มีหน่วยงานใดมั้งวะ
บ่มันบ่ได้มันบ่มีกฎหมาย ใดในโลกที
คือว่าเดี๋ยวมาถามเบิ่ง
่ ณปัจจุบันนะณปัจจุบันแต่ก่อนมันมีอยู่
แต่ก่อนมีอยู่เห็นผมเห็นฝรั่งอยู่
อืมแต่ก่อนสมัย
ลูกของ ร้านไทยรูปนี่มันตายแล้วสิ ผมพูดว่ากรีหนึ่ง
ร.5ก่อนร.5มันมีอยู่ ล่ามโซ่เลิกทาสมันเป็นลักษณะครับ สมัยก่อนทางไทยเขาจะเรียกว่า ทาสเนาะ สมัยโบราณเขาเรียกว่าทาส ตามกฎหมายไทยนะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเขาจะเรียกว่า ค้ามนุษย์
คุณหมายนั่นแหละ
ค้ามนุษย์การที่เอาคนไปล่ามโซ่นะ เขาเรียกค้ามนุษย์ค้ามนุษย์คนเดี๋ยวนี้อัตราโทษมันสูง ปัจจุบันเรียกว่าค้ามนุษย์ไปล่ามโซ่บ่ได้ มันเขามองในเรื่องสิทธิเสรีภาพนะ ทีนี้ว่าถ้าคนป่วย ถ้าลูกชายเรานี่มันก็คนที่จริงมันลูกมันก็เป็น ฝนตกบ่
ผมมาถึงแล้วไม่ผมโทรศัพท์
เดี๋ยวผมก็นั่งอยู่นี่ล่ะ
ตลาด
คือการดูแลเลี้ยงดูเนี่ยมันก็เป็นบทบาท ของพ่อแม่เนาะ พ่อต้องเลี้ยงดูลูกลูกต้องอุปการะพ่อแม่แบบนี้นะ มันเป็นเรื่องทั้งในด้าน คุณธรรมทั้งในด้านกฎหมายมันทั้งสองอย่างมันก็เอื้อกันอยู่ที่ว่าการ หากลูกว่าลูกอยากเอาลูกเลิกลูกเสพยาเสพหยังมันก็เป็นบทบาทของ พ่อแม่ผู้ปกครองที่ต้องพาไปนะ ทีนี้ว่าในเรื่องของ มันก็มีสองอย่างนะคือภาคบังคับกับภาคสมัครใจแต่ว่าการภาคบังคับเนี่ย ร้อยละ 99.9 นี่บ่เลิก ก็คือล้มเหลวอะหมายความว่าจั่งเขาบังคับหมายความว่าจั่ง ให้ตำรวจหรือให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายใดก็แล้วแต่ คือเจ้าหน้าที่มีอันนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายของรัฐก็มีทั้งฝ่ายปกครองเนาะ ฝ่ายปกครองตำรวจทหารอะไรแต่มีอำนาจหน้าที่หมดแต่ว่าที่เราเห็นปฏิบัติส่วนใหญ่มีแต่ตำรวจเนาะ
ครับ
ฝ่ายปกครองผู้ใหญ่บ้านอำเภอก็มีอำนาจหน้าที่คือกัน
มีห้อง
แต่ว่าที่เราเห็นปฏิบัติกันอยู่อะ คือตำรวจที่นี่ว่าการ
โมเรื่อง
จับมาเนี่ยคือไปจับมาไปเข้ารับการบำบัดฟื้นฟูอะเปลืองงบประมาณเสียเงินหลวงซื่อๆนะ เสียซื่อๆเสียเข้า งบซื่อๆครับเขาบ่ได้ผลที่นี่กฎหมายยาเสพติดณปัจจุบันก็เลยมีการเอาไปดำเนินคดี มันเงินเสียเงินไปกับกลุ่มพวกนี้มันหลาย แล้วตามเหตุการณ์ตามลักษณะของคล้ายๆกัน ที่เป็นมานะณปัจจุบันเนาะคือ ท่าอุเทนเนี่ยมันเป็นแหล่ง ระบาดยาเสพติดในระดับ ต้นๆของ ภาคอีสานเนาะ ทีนี้ในยาในเขตเราณปัจจุบันโดยเฉพาะยุครัฐบาลปัจจุบันเนี่ยยาเสพติดมันก็ถูกเนาะ ในยุคนี้นะ ยาในนี่มันก็ตกประมาณ ที่ผมสอบสวนนะประมาณ3 เม็ด 100 4 เม็ด 100บางทีก็5 เม็ด 100พวกนี้
น้อย
เนี่ยที่ต่ำสุดประมาณ5 เม็ด 100บางมองกับ3 เม็ดละ30ก็มีแล้วแต่ส่วนใหญ่ที่ต่ำสุดก็จะประมาณนี้แหละมัน กัญชาจังซี่นะมันเรื่องยาเสพติดมันกัญชาลดอัตราโทษก็ลดต่ำลงเลยเนี่ย อัตราโทษก็ต่ำลงในยุครัฐบาลปัจจุบันเอาออกกำหนดโทษ ออกประมวลกฎหมายยาเสพติดปี2564นะปัจจุบันเนี่ย คนเนี่ยผู้ต้องหาได้รับการปล่อยโทษออกมาคือเก่า ผู้ต้องหาคดียาเสพติดได้รับการปล่อยโทษหลายได้เดี๋ยวนี้ ก็ได้ยินข่าวอยู่เนาะ อัตราโทษบ่สูง พรรคการเมือง
คนนี้ห้าตำรวจ จับเลยก็ไม่ได้มันก็มาเป็นคนไป แต่
ฮะ
ตำรวจก็ รับไม่ได้ตามคือตะกี้ครับมันเป็นคนไข้นะ
อืม
คนใหม่แต่ผม เขาแบบคุณตาก็เลยว่าแบบคนแก่ก็เลยด้วยอยากให้ รัฐบาลนี้เปลี่ยนเป็นคนเจ็บ มันเป็นไปไม่ได้ว่าผู้เดียวจะไม่
อืม
เปลี่ยนเป็นคนเจ็บแล้วมันจับได้ตำรวจเลย
ในเรื่องการเปลี่ยน
เป็น
จากผู้ป่วยเป็นผู้เสพเนี่ยมันเริ่มตั้งปี2543มาเนาะ
แม่รับมาแล้วคนร้ายจับเป็น
แต่ว่าอัตราโทษมันยังสูงอยู่นะแต่ก่อนนะแต่
รู้เลยครับเป็นคนเจ็บเลย
ถึงแม้จะปรับมาจะคือเดิมโทษมันสูงอยู่แล้วล่ะพอปรับมา43มาโทษยังสูงอยู่แต่ณปัจจุบันต่ำกว่านั้นอีก
แล้ว
เดี๋ยวนี้ตั้งแต่ปี 64 รัฐบาล
เป็นคนไข้
ประยุทธ์เนี่ย โดยคนที่มาเร่งร่างออกกฎหมายก็คือของ จากสายภูมิใจไทยนี่เนาะ อัตราโทษ คดีเสพยาบ้าจำคุกไม่เกิน2 ปีนะแต่ก่อนมัน3 ปีเนาะ แล้วปล่อยเลยยิ่งกัญชานี่ด้วยการมีติดกันเที่ยวท้ายเดี๋ยวออก ยาบ้าก็ถูกเลยนี่ ยาบ้าก็ถูกกัญชาก็ฟรีนะณปัจจุบันท่าอุเทนนี่พวกกลุ่มที่อยู่ในแบบ ส่วนใหญ่มันเกิดจากปัญหาครอบครัวเอาขอเงินพ่อเงินแม่บ่ได้ ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มยาบ้านะ กลุ่มยาบ้าก็ไปขอเงินบ่ได้ก็อาละวาดก่อกวนพ่อแม่แบบเนี้ย
ว่าจะ เดือดร้อนด้วย
ขอบ่ได้ก็
ทุกอย่าง
สร้างความเดือดร้อนทุบ ของแบบนี้นะ
ของใช้ของช่วย คำ มันที่ป้าโ
แต่ว่ามันกลุ่มนี่มันผู้หญิงมันก็บ่ค่อยฝากมันก็สิเว้าขู่ซื่อๆขู่เว้าแบบเพื่ออยากได้เงินไปซื้ออะนะได้เงินไปซื้อยาบ้านะ
ถ้าก็ มี ผู้แล้วสัญญาให้คนเฒ่าคนแก่
เออก็แม่น
ลูกหลานนี่ มันก็เคยฆ่ากันนี้ออกข่าวกันฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพ่อ
แต่ว่าเขตเรามันบ่ค่อยมีดอก
มันก็มีเกี่ยว
เขตเราบ่ค่อยมีบ่มีฆ่าพ่อกับแม่เพราะยาบ้า
มี มีทั้งใส่
เขตอื่นแต่ว่าเขตเรณูเนี่ยเขตเรณูมันจะมีลักษณะเป็นแบบผมเคยไปทำงานอยู่ปีนึงเนาะ เรณูเมายาบ้าเนี่ยเผาบ้านเลยมี
บ้านมี
เผาบ้านเจ้าของเนี่ย ขอเงินพ่อเงินแม่เนี่ยเผาบ้านนี่เรณูมีเป็น 3-4 เคสเรณูผมไปอยู่ปีนึงแล้วแต่ของเท่าเทียนเท่านี่เมายาบ้าบ่เคยมีเผาบ้าน
อย่างนั้นคนอยู่ในบ้าน
บ่เคย พ่อแม่อาจจะมีตีบ้าง
คนอยู่ในบ้าน
แต่บ่รุนแรงแต่ว่า
ว่าปกติมีแต่ผู้เฒ่าอยู่บ้าน
แต่ทุบข้าวของนี่มีประจำ
นี่ไอ้ ผู้เฒ่าที่อยู่กับคนในบ้านนี่มีแต่ผู้เฒ่าอยู่
อืม
ผู้อายมันเนาะมันก็ไปทำงานหาอยู่หากินเนาะเลยอยู่ที่อยู่น่ะแค่มีบ้าน มีบ้านเพื่อเข้าไปที่ว่า แล้วมีก็มีพ่อกับแม่เฒ่าก็เจ็ดสิบแปดสิบแบบมัน ถ้ามันพูดแล้วก็ย่านออกไปเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ว่า
อืม ผมก็เว้าตามที่ผมแนะนำก็สิเว้าตาม เอาตาม สิ่งที่มันเป็นไปได้ตามความจริงแล้วกันเนาะ
แต่ความจริงผม
ก็คือ
เข้าใจ
ถ้าภาคสมัครใจเนี่ย คือจริงมันการเลิกมันต้องเลิกพวกยาเสพติดมันต้องเลิกด้วยใจนั่นแหละเนาะ
นั่นแหละ
เลิกด้วยใจหมายความว่า ถ้าใจบ่เลิกแบบบังคับนี่ร้อยละ 99.9 บ่มีเลิกหมายความว่า
มันเป็นเรื่อง
จากที่ผ่านมาผมทำงานมาเนี่ย คนที่เสพก็ได้คือเก่านั่นแหละโดนจับแล้วจับอีกออกแล้วออกอีกบัดนี้
นั่น
เอาไปเขาเปลืองงบประมาณหลวงเขายกเลิก พวกนี้เอาไปฆ่ากันตายทิ้งซื่อๆนะ คล้ายๆว่าถ้าเกิดมาเป็นพลเมืองก็คือพวก มันก็มีความดีอยู่มันก็เฮ็ดได้อยู่บางส่วนก็ประมาณ
ว่า
ร้อยละ 10ที่ทำงานได้ให้เกิดประโยชน์นะ
มันฮอตที่ ว่า
คนเต็มที่เนี่ยเต็มที่ที่สร้างคุณประโยชน์ได้ประมาณ 20% นั้นอีก 80 ก็คือเป็นพลเมืองที่เสียเนาะ
ร้อยสิบร้อยเลย
เป็นพลเมืองที่เสีย
เรา
บางคนเอาไปเฮ็ดจั่งใด คนที่เฮ็ดก็มีได้คือประโยชน์ได้ประโยชน์เนาะประโยชน์ให้กับส่วนรวมได้น้อยกว่า ส่วนรวมนะ ที่นี่หากผมมองว่าในเรื่องการ เอาไปบำบัดรักษาถ้าแก้ถ้าญาติพาไปได้ เพราะในส่วนของเจ้าหน้าที่มันก็มีหลายหน่วยเนาะเขาอาจจะบ่ขอกำลังจากตำรวจก็ได้อาจจะขอกำลังจากผู้ใหญ่บ้านอพปรหยังก็ได้ก็เป็นกำลังกันนะหรือญาติพี่น้องก็ได้ก็ถือว่าเป็นกำลัง ก็ถือว่าเป็นกำลังเหมือนกันนะว่าเป็นผู้ชายเป็นอย่างแบบนี้นะ ควบคุมไปได้
ผมขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึง มี ญาติพี่น้องหรือมีอดีตกำนันเก่านี่ก็จะว่ามี บวชรักษาให้ มาแล้วแต่ว่า คนที่รักษามาแล้ว คนที่ทำเขาก็บอกให้รู้จักเขาที่เขาไปที่ให้มาแล้วญาติผม อดีตกำนัน มันว่าแต่ว่าเอาไปนี่ถ้ามันบ่สมัครใจไปนี่ มันก็ลำบากคนที่เอาไปเพราะ
อืม
มันเป็นบ้าเนาะเกิดไปในรถในเรือนี่มันนั่งเที่ยวงานกันมาช่วงงานกันนี่ มันน่าจะไฟตีก็ได้นะ
เออการต่อยตีเราก็ต้องใช้กำลัง
ใช้กำลังแล้วรถมันเสียหลักละบาด
บ่เราก็บ่ให้ไปนั่งหน้าล่ะเนาะนั่งหลังล่ะเนาะ
เวลามันนั่งล่างนั่งล่างที่คุณนั่งล่าง
ก็ คือเราอาจจะใช้เครื่องพันธนาการก็ได้ใช้กุญแจมือใช้อะไร
แต่ว่า ที่ใช้ เนี่ยมันใช้คือมันได้ตามกฎหมายหมดใช้
ก็ได้คือควบคุมบ่แม่นว่าเราไปตีไปฆ่า
บริเสียค่าเลย
คือควบคุมการใช้ได้ไหมว่า คือตามที่เว้าผมว่าคือไปโซ่ล่ามโซ่อะไรหยังนี่มันก็ ผมก็เข้าใจว่าคงไปล่ามโซ่อยู่กับ
เข้าใจ
ล่ามอยู่กับที่ก็หยังนะ แต่ว่าการใช้เครื่องพันธนาการหมายความว่า ใช้เพียงแค่ว่าบ่ให้เขาต่อสู้บ่ให้ทำร้ายผู้อื่นแบบนี้นะ อาจจะเป็นกุญแจมือหรือเป็นหยังก็ได้ กุญแจมือหรือเป็นเชือกก็ได้ฝรั่งเขาก็ใช้เชือกเป็นหยังก็ได้ บ่คันเราบ่ให้นั่งหน้านะ
ถ้าผมจะขอกำลังทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เลย
ก็ได้ครับแต่ว่ามันต้องก็ต้องมาเขียนขอกำลังขอกำลังจากงานปเนาะ
ครับ
งานกำลังของโรงพักคืองานป้องกันปราบปรามนะ ของผมเป็นงานสอบสวน
แต่ประสงค์นี่ผมเป็นหน่วยทางราชการนี่เป็น คนรักษาพิเศษเป็นว่าเป็นภาคเป็นอย่างนี้อยู่แถวภาค
อ๋อในเรื่องการรักษาบ่
ครับรักษาแต่ผมเป็นหน่วยราชการ
เออคือหน่วยราชการมันก็
แต่ว่าไปนี่มันลำบากนี่มันถ้าไปในรถเรือถ้ามีอะไรไปในรถมันก็ต้องรถมันต้องเสียหลักอยู่แล้ว
อืม
เนี่ยถ้าชนมาก็เดือดร้อนผู้อื่นด้วยมันไม่ใช่พวก คนว่า มาขอความช่วยเหลือจากทาง
ขอกำลัง
ตำรวจให้คุมไปได้บ่ครับจริงๆ
ก็
หรือว่าใช้รถส่วนตัวแล้วก็ใช้รถตำรวจได้บ่เนี่ย
ก็ต้องมาของานปก็บ่รู้ว่าเพิ่นจะได้บ่แต่ก็ขอกำลังก็ต้องเขียนว่าเพิ่นจะให้ได้บ่นะ แต่ว่ากำลังก็ต้องของานปเนาะงานปราบปรามกับงานสอบสวนก็ลองมาเขียนขอกำลังเบิ่งถ้าจะไปมื้อใดนะ
ครับผม
แต่ในเรื่องพูดถึงเรื่องการรักษาเนาะ คือผมว่าน่ะถ้าแกบ่สมัครใจ เรื่องยาเสพติด เรื่องยาเสพติดอยู่ที่ใจนั่นแหละบ่ว่ายาเสพติดจะร้ายแรงขนาดใดเนาะ บ่ว่าเป็นจะยาบ้ายาม้ายาไอซ์หยังก็แล้วแต่
อย่าเลยถ้าใจ
บุหรี่ก็ช่างเหล้าก็ช่างก็อยู่ที่ใจเนาะ
บ่ออกบ่ได้
แม่นถ้าใจบ่ คือถ้าคือบ่มีใจแล้วบ่มีทางได้
บ่มีทางได้แต่แล้ว
แต่ถ้ามีใจใจอยากเลิกหยังมันได้เบิดนั่นแหละ
ได้มั้ย
แต่ส่วนใหญ่ก็คือมันบ่มีใจนะ
บ่มีใจ มันใจอ่อนแอ
ครับ
มันมาทำ
ก็มีอยู่ดอกร้อยละ 0.1 ก็มีอยู่ 0.1 ก็มีเลิกได้อยู่ที่คดีมา
โอ้
แต่ส่วนใหญ่มันจะบ่ได้
โอ้
มันอยู่หนึ่งมันอยู่ใกล้ล่ะสองตามสังคมหนึ่งสังคมสิ่งแวดล้อมของชาวจีนส่วนใหญ่ที่ผมเห็นน่ะเนาะ ส่วนใหญ่มักจะเป็นแบบนี้หมายความว่ายังโดนอยากโดนจับได้ยาไอ้จับกันยาบงยาบ้ามานี่ก็ มาหุ้มมาหอมมาเบิ่งกันแบบนี้นะ คือวัฒนธรรมของพื้นที่มันจะเป็นแบบนี้แต่วัฒนธรรมบ้านผมผมคนขอนแก่นเนี่ย ถ้าผู้ใดจับยาบ้าบ่เรื่องยาบ้านี่เขาบ่ไปใกล้เลย เรื่องประกันนี่พวกนักข้าราชการนะบ่ไปใกล้เขาห้ามเลยจังซี้นะ
ก็ไปด้วย
มันในเชิงนโยบายเรื่องจับยาบ้าเขาบ่ไปใกล้เลยล่ะ คือในนี่คือมาตรการทางสังคมที่เขาป้องกันนะ แต่ว่าบ่ได้หมายความว่าแถวขอนแก่นจะบ่มียาบ้ามีอยู่แต่ว่ามันก็บ่หลายปานนี้แต่มาตรการทางเราที่ผมเห็นแล้วโอ๊ยจับยาบ้าแล้วว่าซั่น มาส่งข้าวส่งน้ำ
บ่ได้ว่าจะ
ปานเทพเจ้าพู้นน่ะ มาเบิ่งคดีขนาดมันก็เกิดความแบบบ่ได้รับทุกข์รับโศกเนาะ คือว่ามาตรการทางครอบครัวสังคมบ่ได้ลงโทษอะนะ
กฎหมายก็บ่ให้ลงโทษด้วย มัน เป็นยากครับตรงนี้ด้วยกันตามส่งของข่าวแล้วเรื่องส่งเป็นของนี้ชอบผมของข่าวจังหวัดตรงนี้
อืม ตำรวจก็เฮ็ดรุนแรงบ่ได้
ตำรวจก็ทำไม่ได้คือการตายเนี่ยตำรวจก็ทำไม่ได้ตัวนะนี่มันยากขนาด เลยใช้กฎหมายทางโลกเขาว่ามันมีเมื่อ กับว่าครับ
คือบางครั้งก็ จั่งมีหลายๆเคสเนาะจั่งอยู่โพนสวรรค์ก่อนหน้านี้บ่แม่นเฉพาะหลายที่คือกัน
หลายที่ครับ
หลายที่จั่งสมมุติว่าคันตำรวจบางครั้งคนคือพวกนี้มันคือคนเสพบางครั้งมันก็อาจจะมีใช้ความรุนแรงกับผู้นั้นผู้นี้เนาะ
ในประเทศไทย
แต่ว่าคันโอเคล่ะในก่อนขณะเกิดเหตุญาติก็บอกว่ามันเป็นคนบ่ดีล่ะคือยาบงยาบ้า แต่ว่าคันตำรวจรุนแรงมาเนี่ยผันว่าบักนี้มันเป็นคนดีมันว่าจั่งซั้นนะตำรวจเขาก็เลยบ่อยากเฮ็ดแบบนั้นนะ
ลองคนเข้าใจว่าตำรวจจะไปอะไรมันไม่ตรงต่อกัน
อืม
กฎหมายมันรู้ว่าหน่วยตำรวจด้วย ทำก็ทำได้เลยเนาะเพราะกฎหมายเลย
อันนี้อยู่ไสครับอยู่ไสน้อ
อยู่บ้านกลางครับ
บ้านกลางบ้านตาลบ่
บ้านกลางบ้านกลางบ้านเลขที่76หมู่ 1ผมมาเรื่อยๆเรื่องนี้ แต่ผมมัน ว่าเป็นอดีตได้ว่านักหนังนุ่มไป คือว่า ไอ้น้องก็จะไม่ได้หรอกก็นั่นว่าเนี่ยมีอย่างเดียวนะพวกติดยาบ้าเนี่ยคนงานหลายๆมีแต่ลูกทองลูกตะกัวหรอก
<coughs> ครับ อืม
ฟังข่าวมาเรียบร้อยแล้วเหรอไม่ได้คิดหน่วยตำรวจไม่ได้คิด แต่ว่าคุณหมายมือแหลมเนี่ยไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็เป็นที่ไหนบาดตัวเป็นที่เลยรถประเทศไทยมีแต่ยาบ้าแล้ว
หรือสิ เอาจั่งซี้บ่เดี๋ยวมื้ออื่นมาขอกำลังได้บ่
ได้ครับ
พ่อ มื้ออื่นมาขอกำลังตัวสิไปรักษาได้เพราะว่าการ
อยู่พระธาตุพนม
รักษานี่หม้องใดดีก็ดีเบิดนั่นแหละบ่ว่าจะเป็นในระบบของรัฐหรือระบบของเอกชนต่างๆเนาะ
ดีหมดแล้วครับ ผม มันหัว เพราะว่าเขาไปรักษามาแล้วดีแล้ว พี่น้องผมอย่าบอกมันจะไปติดกันมัน
มันอยู่ที่ใจ จังอยู่ไสเนาะที่เป็นข่าวอยู่ร้อยเอ็ดบ่
นี่ครับ
อยู่ร้อยเอ็ดอยู่ไสตอนที่เป็นข่าวนะบางครั้ง เพิ่นผู้ปานนี่ไปเฮ็ดข่าวที่จริงเขาก็มีมาตรการของเขาอยู่ดอกบางครั้งคือคนอยู่เนาะ คือถ้าคนเสพยาบ้าไปอยู่ร่วมกันน่ะถ้ามันรู้จักเก็บจักกวาด จักปัด
บางคนก็ดีเยอะ
มันก็สิมีความสะอาดเรียบร้อยเนาะ ถ้าเฮ็ดบ่เรียบร้อยอิหยังมันก็คือจั่งไอ้อิหยังอะ
เพื่อฟังผู้เฒ่าผู้แก่ด้วย
อืม
บางคนผู้ฟังเลยเขารู้มันที่ป้าของ เขาเป็นนี่ด้วยนะไปซื้อไป มันผู้หนุ่มผู้ว่ามันมีผู้เฒ่าอยู่ในบ้าน ป้าของตัวมันเลย
คิดว่าจะเอาไปไสครับเนี่ย
ตัวไปรักษาอยู่บ้านนักตั้ง
อ๋อนำคำธาตุพนมเนี่ยบ่
เจ็ดพระเป็นเจ็ดพระ แต่ว่าตอนมานี่ต้อง ดูคนที่เอามา ถ้าไว้นี่เขาก็แนะนำให้ลูกเขาผู้ลูกให้ช่วยเหลือ
อืม
หรือไปส่งแต่ว่าไปส่งรักษา ไปปล่อยแล้วบ้านมาต้องห้ารถมาอะไรต้องห้าก็ได้นะเพราะตอนไปนี่ มันอาจจะตีคนขับจะตีเครื่องดูเขาก็ได้นะ
อืม
มันจะรักเสียแล้วรถกันแต่ว่าแบบ
อืม ก็ต้องให้นั่งหลังซะแล้วนั่งหลัง
นั่งว่างให้นั่งไปคุ้มไปที่ผมคุณนั่งว่างอะไร
ฮะ รถเป็นหยังรถกระบะบ่
รถบ้านนี่แหละ ทำไปรถตำรวจก็ได้กันแล้วก็เล่นอยู่มาห้ากัน ถ้าไปรถส่วนตัวดีก็มีข้างหน้าเพราะว่ามันตีที่ต้อยญาติที่เป็นมัน แล้วไปตี
เอา
ถ้าไปตีคนขับรถให้เช็คอารมณ์มันรถไป
เดี๋ยวรถอยู่อู่เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาโทรหาครับได้ถึงวันนี้แหละ
รถผมแล่น
เพราะว่าเขาอยู่ตรงนี้ ครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับผู้กอง
ครับผม ก็จั่งซั้นว่าสรุปว่าคันสิพาไปรักษาก็มื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นมาขอกำลังงานปอเนาะ งานประปาชั้นสองอะนะ มาคันมาแต่เช้าก็มาหาผมก็ได้สิพากันไปขอกำลังพาไปรักษาแต่ว่าบ่รู้ว่าเขาจะจัดกำลังให้ได้หรือบ่ได้เดะแต่ว่ากำลังที่กำลังควบคุมมันก็ต้อง คือกำลังที่จะไป ตรงนี้มันเป็นของงานปอนะ แต่ว่าเขาจะจัดให้บ่มันก็ให้ผู้บัญชาเพิ่นพิจารณาเนาะ
ครับผมเอานี่ผมคิดว่าอีกเรื่องนี้
ครับผมว่าแน่
มันมีร้านเกลืออยู่ทำงานอยู่เลย ร้านเกลือ
อยู่
ซื้อเกียง
อ๋อดาวเคียงบ่
ผมจะให้ผู้ที่พาไปแล้วก็ตัวนัก ผู้กองว่า เกี่ยวกับมันต้องลางานให้มันด้วย
โอ้บ่ไปมื้อว่างก็ได้ อยู่ใกล้ๆนี่แหมไปกลับก็ได้ตั่ว
นะครับ เอารถแต่
แม่น อา
คนที่เอาเติมน้ำมันเติมก็มันช่วยเรื่องผม
บ่แม่นแค่เข้าเวรบ่ดาวเคียงมื้อนี้
บุมีผมไปห้าแล้วผมมาแล้ว
บ่แม่นแค่เข้าวิอยู่เข้าเวรอยู่นี่บ่มื้อ
ผมไปห้าแล้วบุมี
อันบนบ่
ทั้งหมดไปวุ่นมาแล้ว อยู่บ้านทั้งบุมีไปอยู่บ้านก็ได้
อ้าวบ่
ครับยัดมานี่แหละแต่ว่าลุงก็ออกเรียนอะไรจะคนศึกษาอยู่มาห้าสิบสอง
เรียน30
2 30
นี่เด้
อยู่นี่เนาะ
เดี๋ยวให้ยกขึ้นรถไปมา มี60ว่าสิมา เดี๋ยวขึ้นไปหาเราห้องวิวแล้วกันเลย เอามีการเบิ่งเด้อครับผมครับ
ถ้าไปให้มันก็ผู้กองมาให้
ครับครับผมครับ